กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอสตาร์ชาแนล มื้อนี้พาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแป๋ง งวดที่ผ่านมา 0606 เข้าตรงๆ แต่พ่อแป๋งว่า โอ้ย มันเลขสองตัวมันได้บ่หลาย เพิ่นว่า งวดนี้มั่นใจแฮง เพิ่นว่า ผีควักอยู่ไวไวไวอยู่ ผีควักไวไว ให้ไปเอาเลขครับผม เฮาไปเอาเลข เลขสามตัว เขียนถิ่มไว้เทิงกองเนื้อ กองเนื้อเฮ็ดจูนพูนเตรียมไว้ให้พ่อแป๋ง มีหนำซ้ำให้เลขไปนำสามตัวครับผม พ่อแป๋งว่ามั่นใจคัก เลขงวดนี้ มั่นใจว่าแตกสามตัวแน่นอน เพราะว่าเคยฝันแล้วมื้อหนึ่งก่อนจะฝันคลิปนี้ ฝันได้เลขเป็นตัวเดียวกัน ชุดเดียวกัน สามตัวคือกันเป๊ะเลย แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปฟังเบิ่งจากปากคุณพ่อแป๋งเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไอสตาร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณพ่อแป๋ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แป๋งค่ะ
โอ้ย ครับผมเนาะ บ่ได้เดินทางมาหาพ่อแป๋งหลายงวดครับผม งวดนี้เพิ่นฝันดีแม่นบ่พ่อ
ฝันดีอยู่
ฝันเกี่ยวกับหยังพ่องวดนี้
มันเกี่ยวกับได้นั่นได้นี่นะ
อ๋อ ฝันเกี่ยวกับได้นั่นได้นี่พ่อเราว่าครับผม
ว่ามันเข้าล่าง ออกล่าง
ได้ยินแต่แม่คำว่า บอกแม่คำ 06 แม่คำบ่เอาแม่นบ่
บ่ซื้อให้เขา
โอ้ยเนาะ บอก 06 แม่คำก็มั่นใจเลขแม่คำคือกัน เพิ่นไปใส่แต่เลขเพิ่นบ่เอาเลขพ่อแป๋งว่าซั่น เอางวดนี้เนาะครับผมเนาะ เอาเว้าความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังหน่อยครับพ่อ
ฝันเนาะ มื้อนั้นฝันย่างไปย่างไปมันทงนั่นล่ะ ตอนไปเห็นใส่ เห็นไส้ห่างนะ ไส้เขาใส่ไว้นะ เห็นนกเข้าไปในไส้สองตัวนะ
ไส้
ไส้ ไส้ ไส้ ไส้มันหนานะ
ครับ
ส่องมึงในไส้เห็นนกน้อยสองตัวนั่งอยู่เจ้าโคอยู่นั่น นั่งเฮียงกันอยู่นะ ห่วยว่า มันก็คือเขาไส้ก็บอกว่า เลยไปจับออกมา ไปจับออกมาทีละตัวนะ
ครับ
จับออกมาปุ๊บ จับออกมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งให้มัน ตัวน้อยตัวนั้น มันมีสองตัวนะ มาหน่อยเมื่อยละ เอาตัวหนึ่งให้มันหน่อย ตัวหนึ่งถือไว้ มันถือไว้ นานพอไว้นะ มันเอาอีกตัวหนึ่งออกมาให้หมอนี่ เข้าไว้อีก หมอก็กลืนเลยได้หมอนี่
กลืนนกนั่นบ่ครับ
นกน้อยตัวนี้
อ๋อ
เอาออกมา เอาออกมา ไปจับดึงออกมาจากปากมัน มาปงไว้คือเก่านะนก
ครับ
สองอันยังคือเก่าสองนั่นนะ มาเลยมาฝันตอนคืนนั่น มาฝันว่าเห็นหมอคนผู้เขาเสียชีวิตไปแล้วล่ะ เขาก็ว่า นั่นไปเจ้าเด็กๆ นั่นหมอผู้ขายเนื้องัวนั่นล่ะ
ฝันเห็นคนตาย
คนผู้เขาตายไปแล้วนะ แล้วพ้อกัน ไปพ้อกันพอดี
ครับ
เขาฆ่าเนื้อฆ่าหยังนะเอาเนื้อนำเขาบาด
ครับผม
เขาว่านี่บ่ได้ดอก นี่หมดแล้วเด้เพิ่นนะ พอดีหมวดเขานั่นน่ะ หมวดเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาเลยบอกว่ามาเอานำกูพี้ กูจ่งไว้อยู่กองหนึ่ง มาเอา มาเอาเพิ่นนะ เอานำเขา เขาว่านั่นล่ะเลขกู นี่นะกูเขียนไว้นะหั่นล่ะ แม่นเอาไปจับมึงเด้อนะ ไปจับเลขนะ
ครับ
เอาเลขมาพอดีมันก็เข้าตรงกันกับเลขตัวนี้นะ 724 ตัวเดียวนะ
724
724 เลขฝันแรกก็ 724 ฝันที่สองก็ 724 คือเก่า
เขาเจ้าเขียนติดไว้เลยบ่พ่อ
เขาก็ป้งไว้ในกองเนื้อนะ
อ๋อ อันตัวเลขนี่เขาจะเขียนใส่กระดาษปงไว้ในกองเนื้อแดงๆ นั่น
เอานั่นในกองนั่นละ มึงเอาโลดนะ หมดเขาเสียชีวิตไปเขาบอกนะ แล้วเอามาปุ๊บ หัวเลขมันก็คือเลขคือฝันมื้อนั้นตัวนี่ เขาว่านะ บอกเราผีนะ
724
724 ตัวเดียวนะ
โอ้ ผีบอกให้ไปเอาเลข
เอาเลข
บอกง่ายๆ ซะ
เอาเนื้องัวนำกองหนึ่ง
โอ้ ได้ฮอดเนื้อแดงๆ ได้ฮอดตัวเลข
เขาฆ่าสดๆ เลยเด้ แบ่งกัน เขามาให้ว่าอันกู้เขาว่านะ
ครับ
เลยไปเอาของเขากองหนึ่ง กองใหญ่ไปแล้วกองเนื้อมันแดงจึ่งขึ่ง เลยว่าได้ฮู้เมือตัว มันฝันหน้าเติบ มันบ่ฝันหลายนะ มันฝันเทื่อน้อยๆ หน่อย
โอ้ ที่แรกพ่อนั่นไปเอาเนื้อนำเขาเจ้า แต่ว่าคนที่บ่ได้ตายเพิ่นว่าบ่ต้องมาเอาอยู่นี่ดอก มันบ่มีของพ่ออันแป๋ง เพิ่นว่าจังซี่บ่ครับ
เออ บ่มี บ่ได้สั่งไว้ สั่งไว้มันก็บ่คู่กันเขาว่า
เออ
เขาคันบ่ได้บ่ต้องกู้พี่ เขาว่านะ
คนที่ตายไปแล้วเพิ่นว่าผี บอกง่ายๆ ซะ ผีเพิ่นเอิ้น มา มาเอานำกูพี้ เพิ่นว่า
กูพี่ เพิ่นว่า อันเห็นฝันเห็นหมอสองคนนั่นตายนั่น ฝันบ่ได้เห็นมีเจ็ดโลดเลยหมอนั่น
ครับ
เจ็ดทุกงวดนะ เพราะว่าโสมันก็สี่ โสน่ะมันก็สี่อะไรก็
ครับ
จิตมันก็เจ็ดแล้วนะ ตายจิตกับโสนะ แต่พอ
แต่ว่าเลขมันตรงกันกับที่ฝัน
ตรงกันได้เบิดเลยนะ
ตรงกันเลยบ่คะ
ตรงกันเบิด
ตรงกันเบิดทั้งสามตัว
ทั้งสามตัว 724 นี่
เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ให้เลย วางกองเนื้อเลย
กองไว้หั่นนะ เจ้ามาโต้มดำ เอาเนื้อเลย ฮุบใส่กันเลยแล้วมาเลย
กระดาษก็วางอยู่เทิงกองเนื้อบ่พ่อ กระดาษเลขนะ
เออ แน่เห็นแล้วก็ฮุบเลย
โอ้
เอาเนื้อมาเลยนะ
ค่ะ
เลยบัดนี้หัวเลขมันก็เข้าตัวเลขนั่นว่า คือว่ามันจะเข้านะ เพราะว่ามันคันได้ฝันซ้อนๆ มันเข้าทุกงวด
ครับ ว่างวดที่ผ่านมาก็บอก 06 ตรงๆ เลย
06 2 ก็ 05 06 นี่แน่นอนว่า แต่ว่าศูนย์อยู่หน้าเด้อว่า ก็อยู่หน้านี่นะ ว่าอยู่หลังเด้อ
แม่นคนผู้เก่าบ่คะที่บอก
ครับ
06 บ่ มาบอกงวดนี้
บ่เป็นผู้เก่า แต่ว่าคันมันย้ำ มันอยู่ใส่อยู่หั่นนะ
เพิ่นมาย้ำแล้วมันมา
คันมันเข้า มันมัก คันเข้าแล้วมันจะเข้าต่อเนื่อง
มันสิย้ำนะ มันย้ำตัวเก่า มันสิย้ำตัวอื่นไป
ค่ะ
ฝันไปตัวอื่น ฝันมางัวมาของเก่านี่แหละ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ว่า แต่ว่าศูนย์อยู่หน้าเด้อ เขาว่า แต่ว่าบ่ได้อยู่ท้ายเขาว่า
ค่ะ
ก็บอกมื้อนี้ว่าก็ เออ ศูนย์อยู่หน้าอย่างเดียวนึงเลยว่ะ 05 06 ใส่เลย
งวดที่ผ่านมาบ่
ผ่านมา ออกซ้ำ
แต่งวดนี้ก็แม่นความพ่อแปงอยู่เด้ เพราะว่าคนบ่ทันได้ตายเพิ่นบอกเลขบ่เป็นเด้ บ่คือผีเนาะ
ค่ะ
ผีเพิ่นไปเห็นมาแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็มาบอกเนาะ เอิ้นมาเอา มาเอาพี้ มาเอาพี้ ว่าซั่น
มาพี่
เอิ้นไปเอาโชคใหญ่ล่ะครับผม สามตัว
กูสิแบ่งให้เองพุ่นล่ะ
ได้ทั้งซี้น ได้ทั้งเลข
กูสิแบ่งให้เอง เลยหอบเลยแล้ว ก็นี่ก็ฮุบเข้ากันเลยนะ
อ๋อ
หนีมาหลายสิละบาด
<laughs> ได้แล้วก็มาทางเจ้าเนาะพ่อเนาะ เนื้อก็ได้ เลขก็ได้เนาะ
มาเพิ่ม
สีแดงบ่พ่อตัวเลข
สีดำ
สีดำ
โอ้ สีดำ
สีดำแต่ว่าอยู่ทางกองเนื้อสีแดง
แดงคือกองเนื้อชมพูนี่แล้วกอง
โอ้
กูจ่งให้มึงเท่านี้ล่ะ
หมานแท้ละเนาะ
หมานคัก สามตัวแตกคัก
เอาเลขเขาก็ยังว่าอยู่เนาะ
นั่นก็เอาเลขนะนำกัน
ค่ะ
ในกองหนึ่งอะงัวเนาะ มึงบ่ได้ว่ามึงกูมึงบ่อยาก กูแบ่งให้ดอก
ค่ะ
นะ ประมาณนั้นมา
ตัวเดียวแข็งๆ เข่งๆ เลยครับผมท่านผู้ชม 724 724
24 มาแฮง สองมาแฮง
คุณพ่อแป๋งเพิ่นฝันคนละมื้อนะครับผม ฝันที่แรกมันฝันว่าได้ย่างไป ไปพ้อไซ เขาเจ้าใส่ไซไว้ข้างบน บ่ได้ใส่ในน้ำนะพ่อเนาะ
โคกมันก็
ใส่เทิงโคก บัดนี้นกพัดไปเขา
ไปส่องมันเห็นนกสองตัวให้นั่งจก ไปใส่ต้นมันนะ
บัดนี้จับออกให้หมาข้างหนึ่ง จับออกให้หมาข้างหนึ่ง หมาตัวที่สองพัดไปกลืนเอานก บ่แม่นกลืน ไปคาบเข้าในปาก คุณพ่อแป๋งก็เอิ้นเอามันออก ก็คายออกมา มันก็คายออกมา โอ้ คนตัวนั้นคุณพ่อก็ตีให้เป็น 724 คือกัน
724
โอ้ ก็เลยมาตรงกันกับเลขกองเนื้อที่ผีบอก
ไซมันก็สี่อยู่แล้ว นกมันก็สองตัวอยู่ไซ
โอ้ ไซสี่ นกสองตัว
จับ จก จกก็เจ็ดนี่มือ
โอ้ ตรงกันเป๊ะเลยครับผม
724 พอดี
ค่ะตรงกัน
อ่ะ ครับผม แม่นอีหลี แม่นความของพ่อเราบอกอีหลีเนาะ
ค่ะ
ไซก็สี่ นกสองตัว จับหรือว่าจกก็เจ็ดอยู่แล้ว
เจ็ดอยู่แล้ว
ก็ไปตรงกันกับตัวเลขอยู่กองเนื้อที่ว่าผีเอิ้นมาเอา เว้าง่ายๆ ซะครับผม มาพี้ มาพี้ กูสิเอาโชคใหญ่ให้ เพิ่นสิว่าจังซี่ล่ะเนาะครับผม สามตัวตรงๆ เลยครับผมท่านผู้ชมเนาะ
นี่เท่านี้ละเลขเท่านี้
อ่ะ ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม ถ้าท่านใดชื่นชอบเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวพ่อเทืองให้คุณพ่อแป๋งเพิ่นยกให้พี่น้องได้เบิ่ง แคปหน้าจอไว้เบิ่ง หรือว่าท่านใดแคปบ่เป็นก็เอากระดาษกับสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับผม ยกขึ้นอีกแน่พ่อ ยกขึ้นอีกแน่ 724 724 เลขตัวเดียวหางเดียว ฝันสองเทื่อ แต่ว่าเลขตรงกันเป๊ะเลยครับผม โอ้ พ่อเทืองก็มั่นใจคือกันครับ เลขพ่อแป๋งนี่ เพราะว่าฝันว่าผีเอิ้นควักไวๆ อยู่ครับผม ให้มาเอากองเนื้อ ในกองเนื้อยังมีเลขอีกตั้งสามตัวเนาะครับผมเนาะ กองบักใหญ่ เลขสามตัวก็ 724 ตรงกันกับคืนแรกที่ฝันเลย พ่อแป๋งว่ามั่นใจคัก เพราะว่าช่วงนี้โชคกำลังเข้า งวดก่อนกะฝันได้ 06 ตรงๆ จังๆ เนาะครับผมเนาะ งวดนี้ล่ะครับผม สามตัวแตกแน่นอน เอา ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมท่านผู้ชม ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้ ให้ถืกทั้งสามตัวแล้วครับผม พ่อเทืองมาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาล หรือว่าแนวทางของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ให้ทุกท่านสุขๆ หมานๆ ร่ำรวยสุขทุกคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันพ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งหนองช้าง ผู้ใดฮู้ตัวว่าเจ้าของขายของบ่ค่อยดี เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ครับ บูชามา ขายของดีดีเนาะครับผมเนาะ ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณหลายๆ ครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตติดไป ติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่า ถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้าง
ครับ
คือไม้งิ้วดำ เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิได้ครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสๆ บาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา